สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแบบบอกกิจกรรมใหม่เนาะว่าแบบปรับลดตัวของวิวเนาะให้แบบ10,000วิวก็พอละแล้วก็ไลค์แล้วก็คอมเมนต์เนาะว่า cnxhoopselite ในด้านล่างคลิปเนาะแล้วก็กดไลค์คลิปให้ด้วย ถ้าครบ 10,000 วิว แล้วก็ 10,000 ไลค์เนาะเราก็จะแจกรองเท้าที่เรากำลังรีวิวอยู่ ซึ่งเราจะสุ่มภายใต้คอมเมนต์เนาะที่คอมเมนต์ว่า cnxhoopselite เนาะเดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมกิจกรรมดีๆของทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ TT Basketball Shoe Review แล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับตัวของ Signature รุ่นที่4เนาะของ Spencer Dinwiddie เรียกว่า DVD 4 เดี๋ยวเราจะมาเกริ่นนำก่อนเนาะว่า Spencer Dinwiddie เนี่ยกับค่าย 361 Degree เนี่ยเขามาลงเอยกันได้ไง ซึ่งในตัวของ Spencer Dinwiddie เนี่ยเขาก็ได้ถูก draft ใน NBA เนาะในรอบที่ 2 อันดับที่ 38 ในปี 2014 ซึ่งเขาเนี่ยได้เล่นในหลายทีมด้วยกัน ซึ่งเขาก็ได้แจ้งเกิดกับ Dallas Mavericks ในช่วงนั้น แล้ว 361 Degree เนี่ยก็ได้เห็นว่าในช่วงนั้นเนี่ยเขาเล่นได้เก่งมาก แล้วก็มีสไตล์การเล่น one on one ที่ดี มีความชัวร์ในการจบสกอร์ มีความเป็นตัวเองสูงในการเล่นบาส มีไลฟ์สไตล์ประมาณนั้น แล้วก็ทำให้ 361 Degree เนี่ยก็ได้สนใจเขา ก็ได้ให้เขาเนี่ยใส่ Big Three ไปก่อนในตอนแรก แล้วพอฝีมือเข้าตาใน 2-3 ปีที่ผ่านมาที่เล่นใน Dallas Mavericks เนาะ ก่อนที่จะย้ายไปที่อื่นอย่าง LA Lakers หรือว่า Denver Nuggets อะไรประมาณนี้ เขาก็ได้เฉิดฉายและได้ Signature Shoe รุ่นแรกมาในปี 2020 ซึ่งในปี 2020 เนี่ย เขาก็ได้ใส่ DVD 1 มาซึ่งเป็นรองเท้า Budget Shoe ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วพัฒนาเป็น DVD 2 ก็ยังไม่ได้โอเคเท่าไหร่ DVD 3 เริ่มดีขึ้นมา พอมาถึงตอนเนี้ยก็คือ DVD 4 ซึ่ง DVD 4 เนี่ยก็จะเป็นตัวรองเท้าที่ผมคาดว่ามันดีที่สุดละในตัวของ DVD ที่มันเคยปล่อยออกมา โดยที่ตัวของเขาเองเนี่ยได้เล่นอยู่ในลีกเยอรมันแล้วเนาะตอนนี้เยอรมนีลีกให้เล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้ซึ่งเขาได้ย้ายเพิ่งย้ายไปเลย เมื่อวานนี้เลยเมื่อวานนี้เลย แล้วก็ performance ของ DVD 4 จะเป็นยังไง มารับชมได้เลยครับ ในส่วนแรกของการรีวิวนะก็จะเป็นส่วนของ traction ของรองเท้าคู่นี้นะครับ ซึ่ง traction ของรองเท้าคู่นี้จะเป็นลาย multi direction pattern นะครับ ก็คือลายตรงด้านหน้าเท้าจะเป็น herringbone เนาะ แล้วก็ตรงสีแดงนี่จะเป็นลาย wave แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวของวงกลม circular เนาะ เราก็จะเห็นได้ว่าตัวของ traction เนี่ยมันมีความหลากหลายของ รูปแบบหรือว่า pattern เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะว่า pattern แต่ละอันนะมันมีประโยชน์ยังไง อย่างเช่นในตัวของส้นเท้าเนี่ยที่เขาทำเป็นวงกลมแบบเนี้ย เพราะว่ามันจะทำให้ตัวของเวลาเราหมุนเนี่ย traction มันจะ curve ไปตามสนาม แล้วมันทำให้หมุนได้ดีขึ้น แล้วก็ในตัวของ herringbone กับตัวเนี้ย wave เนี่ย มันจะทำให้ตัวของรองเท้าเนี่ยยึดเกาะได้ดีกับพื้นซึ่งทำให้ตัวของ traction ตรงหน้าเท้าเนี่ยมันหนึบมากๆเลย แล้วก็ตัวของ crossover เขาก็ให้มาค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ในตัวของ outrigger เขาก็ให้มาเยอะพอสมควร โดย traction ของรองเท้าคู่นี้ผมได้เล่นทั้ง indoor และ outdoor เนาะ โดยที่มันมี damage ค่อนข้าง โอเคเลย ไม่ได้เยอะ หรือว่าไม่ได้น้อยจนเกินไป ก็ถือว่าเป็นรองเท้าบาสที่ทนคู่หนึ่งเลยสำหรับการไปเล่น indoor แล้วก็ outdoor เนาะ โดยที่ มันไม่มีอาการอมฝุ่นใดๆเลย traction ของเราคู่นี้ผมเลยให้ 5 เต็ม 5 ครับผม ในส่วนที่ 2 ของการรีวิวนะครับ ก็จะเป็นส่วนของระบบรองรับแรงกระแทกหรือว่า cushion ของรองเท้าคู่นี้นะครับ cushion ของเราคู่นี้เขาจะใช้เป็นโฟม CQT Quick แบบ full length แต่ที่ผมใส่มาเนาะมันรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ CQT Quick แบบเดิม มันเหมือนโฟมที่มันเป็น CQT Quick ใหม่ โดยที่ CQT Quick ตัวเนี้ยมันต้องอาศัยเวลาที่นวดประมาณ 4 วันเลย ถึงจะมีความนุ่ม ผมรู้สึกว่าโฟมมันแบบมีความตันสูงมากในตอนแรก ผมใส่แบบ จ้ำๆย้ำๆกระโดดกระโดดไปแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีท่าทีที่จะนุ่มเลย โดยผมต้องใส่นานมาก แล้วผมต้องเอารองเท้าไปเปลี่ยนด้วย เพราะมันแบบล้าเท้ามาก สำหรับรองเท้าคู่นี้ แต่พอใส่แล้วมันนุ่มอะ รองเท้าถือว่าดีเลย พอมันนุ่มปุ๊บ มันเด้ง มัน ตอบสนองดี มันแบบ ติดไปกับเท้าได้ดี ถือว่า cushion เป็นแบบ ลงตัวเลย ถ้าเราให้มันเราใส่จนมันนุ่ม มันเด้งแล้ว เพราะเรานวดโฟมมาแล้วเนาะ ซึ่งในตัวของ cushion เนี่ยเหมาะกับใคร cushion ตัวนี้เหมาะกับตัวของ point guard กับ shooting guard เป็นหลักมากกว่า เพราะว่ามันต้องอาศัย ตัวการจ้ำเท้าเพื่อทำให้ตัวของโฟมเนี่ยมันนุ่ม มันไม่ได้อาศัยการกระโดดการลงแรงเยอะๆ เพื่อทำให้โฟมนุ่ม เหมือนมันจะต้องใช้ความถี่มากๆมันถึงจะให้โฟมนุ่มก็คือกระโดดวิ่งบ่อยๆ sprint ตัวบ่อยๆ กระชากบ่อยๆ มันถึงจะทำให้โฟมนุ่ม เรากระโดดบ่อยๆเนี่ยมันไม่ทำให้นุ่มขึ้นเลยสำหรับที่ผม ลองสัมผัสมาเนาะเพราะว่าผมอะลองเอามันไปใส่ วิ่งแบบ tempo แบบวิ่ง speed หยุด speed หยุดอะ แล้วมันถึงจะนุ่ม เพราะว่าผมลองเอาไป ลองกระโดดเชือกละ มันก็ยังไม่นุ่มเลย ผมก็เลยคิดว่าเราก็ลองเอาไปทำอย่างอื่นดูบ้าง ลองใส่เข้ายิมนะมันก็ไม่นุ่ม ลองไปใส่ยก weight แล้วมันก็ไม่นุ่ม อันนี้คือปัญหาของ cushion ตัวนี้เลย ผมก็เลยแนะนำให้เป็นพวกสาย speed เน้นแบบ cross เน้นแบบเลี้ยง เน้นแบบเร็ว น่าจะทำให้โฟมคู่เนี้ยมันนุ่มเร็วมากยิ่งขึ้น โดยที่ cushion ของเราคู่เนี้ยผมให้อยู่ที่3เต็ม5ครับผม ในส่วนที่3ของการรีวิวนะครับก็จะเป็นส่วนของ looking และ material นะครับเรามาดูข้างเท้านอกกันเลย หน้าเท้าครับ ข้างเท้าด้านใน แล้วก็ส้นเท้าครับ ตัวของ upper ของรองเท้าคู่นี้ก็จะเป็นตัวของ engineer mesh กับ mesh ปกติ ซึ่ง mesh ปกติเนี่ยจะอยู่ข้างหลังตัวนี้ ซึ่ง mesh ปกติมันจะเป็นรอย 4 ขีดตรงนี้เนาะก็สื่อถึงว่า DVD มาไปถึงรุ่นที่ 4 ละ แล้วก็เป็นตัวหนังสังเคราะห์หุ้ม แล้วก็มีโลโก้ DVD อยู่ตรงนี้ แล้วข้างหน้าก็จะเป็น Engineer Mesh ทั้งหมด เพื่อเพิ่มความระบายอากาศเป็นรูแบบนี้ ซึ่งเป็นรองเท้าที่ ถูกมากๆ แต่มี Engineer Mesh ครึ่งเท้า Mesh ครึ่งเท้า แล้วก็มีตัวของหนังสังเคราะห์เป็นตัวเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวของ Mesh ที่ส้นเท้า ผมคิดว่าตัวของ การดีไซน์ Material เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลย แบบดีมากๆเลยสำหรับรองเท้าราคาแค่นี้ ผมคิดว่าแบบ การที่จะได้ Material Premium แบบเนี้ยมันจะต้องอยู่ในรองเท้าราคาแบบ 3-4 พัน 5,000 แต่ว่าตัวของ 361 degree เนี่ยเอามาใส่ในรองเท้าราคา 2,000 บาท ผมแบบโซอึ้งมากๆเลยนะ ว่าแบบ ทำไมเขาถึงกล้าที่จะใส่ Material แพงๆ ลงในรองเท้าราคา 2,000 เนาะ โดย Looking at Material เนี่ยผมให้อยู่ที่ 5 เต็ม 5 ครับผม ในส่วนสุดท้ายของการรีวิวนะครับก็จะเป็นส่วนของ Lockdown แล้วก็ Sizing ครับ เรามาดูในส่วนของ Lockdown เลย Lockdown ตัวนี้จะเป็นรูร้อยเชือกปกติทั้งหมดเนาะ ถือว่า เป็นตัว Lockdown ที่ดีเลย ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันโอบกระชับเท้าได้ดีเลย แต่ว่า ปัญหามันอยู่ที่ sizing เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันว่า sizing มันเป็นยังไง แต่ส่วนของ heel counter เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดี เพราะเป็นโลโก้ของ DVD แล้วก็แข็งมากๆด้วย แล้วก็บุโฟมมาแบบ ฉ่ำๆหนาๆ ป้องกันส้นยกได้ดีเลย อันนี้ผมชอบมาก แล้วก็ตัว torsion ก็จะอยู่ bottom load ตรงนี้ กับตัว cage ตรงนี้เนาะ มันก็ทำให้รองเท้าเนี่ยป้องกันอาการบิดได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ในตัวของ sizing เนี่ยที่ผมมีปัญหาก็คือ ผมใส่ 12 US 46 EU เนาะ สำหรับรองเท้าคู่นี้ ซึ่งตัวเนี้ยหน้าเท้ามันแคบมาก ผมก็จะเลยแนะนำว่าถ้าคนเท้าปกติเนี่ยก็ควร เผื่อครึ่งเบอร์ อ่ะฮะแต่คนที่จะใส่แบบเอา performance เอามันก็จะต้องใส่ตรงไซส์เพราะว่า เราเนี่ยอาจจะไม่ชอบที่ความยาวมันเหลือนะฮะถ้าเผื่อครึ่งเบอร์แสดงว่าความยาวมันจะเหลือเพิ่มขึ้นอีก 0.5 เซน บางคนอาจจะไม่ชอบ บางคนอาจจะต้องใส่ตรงไซส์เพื่อให้เท้าเนี่ยมันเหลือแค่ 0.5 เซนหรือ 1 เซนเป็นต้นไม่เกิน ถ้าเพิ่มเกินมาเนี้ยมันอาจจะทำให้ตัวของรองเท้าเนี่ยมันมีอาการหลวมได้ โดยที่ตัวของ sizing เนี่ยมัน จะต้อง เพิ่มครึ่งเบอร์ แต่ถ้าคนเท้าบานหรือเท้าอูมเนี่ยน่าจะเบื่อประมาณเบอร์หนึ่งเบอร์ครึ่งเลย เพราะว่า ดูทรงรองเท้ามันแคบมากๆ อันนี้ก็คือที่ผมใส่มาเนาะ โดยที่ lockdown sizing ของรองเท้าคู่นี้ผมให้อยู่ที่3เต็ม5ครับผม ในส่วนสรุปของรองเท้าคู่นี้นะครับ traction ถือว่าให้มาคงทนมาก ถือว่าเป็นรองเท้า ราคาดีที่ทนมากเลย แล้วก็ในส่วนของ cushion เนี่ย มันต้องอาศัยความถี่ในการใช้มันถึงจะ มีความนุ่ม แล้วพอมันมีความนุ่มมันก็จะมีความเด้งเกิดขึ้น ผมคิดว่าตัวเนี้ยมันจะต้องให้เวลากับของรองเท้าเนาะประมาณ 1 อาทิตย์มันถึงจะดี ผม confirm เวลาเลย 1 อาทิตย์เราต้องใส่มัน แล้วใส่บ่อยด้วย ใส่นานด้วย มันถึงจะมีความนุ่มความเด้งเกิดขึ้น แล้วก็ในส่วนของ looking และ material เนี่ยถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีเลย ผมชอบมาก ถือว่าเป็นรองเท้าที่สวยมากๆเลยคู่หนึ่ง แล้วก็ในส่วนของ lockdown and sizing lockdown เนี่ยไม่มีปัญหาเลย ไม่มีอาการส้นยก ไม่มีอาการ ขยับซ้ายขวาไม่มีอะไรเลย แต่ว่าตัวของ sizing เนี่ยมีปัญหานิดนึง เพราะว่าหน้าเท้าเนี่ยมันค่อนข้างแคบ เราเห็นได้ชัดจากกล้องเลยเนาะ เพราะฉะนั้นตัวของคนเท้าปกติเนี่ยที่ อยากใส่รองเท้าสบายใส่แล้วไม่เจ็บไม่ชา ก็ควรเผื่อครึ่งเบอร์ แต่ถ้าใครอยากเค้น performance ก็จะใส่ตรงไซส์ได้เนาะสำหรับคนเท้าบานหรือเท้าอูมเนี่ยผมแนะนำไปเผื่อ1เบอร์หรือว่า1เบอร์ครึ่งเลย เพราะว่ามัน ค่อนข้างแคบแล้วมันไม่สูง ตรงเนี้ย มันก็เลยที่จะต้องเผื่อนิดนึง โดยที่ราคาของเท้าคู่นี้อยู่ที่ 1,900 บาทเนาะสามารถสั่งซื้อได้ตรงนี้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ